เราก็ได้พูดคุยกับน้องอีฟพุทธธิดานะคะหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะได้โพสต์คลิปลงใน ไอ จี ส่วนตัว แล้วก็อัปเดตอาการของครอบครัว
ค่ะ
รวมถึงตัวเธอเองด้วยลูกชายสามี แล้วก็คุณพ่อต้อยนะคะ ซึ่งบอกว่าภาพรวมแล้วเนี่ยตอนนี้ทุกคนคืออาการเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณพ่อต้อยที่หลายคนเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจให้โดยตลอดเนี่ยนะคะ ก็คือว่าวันนี้คุณพ่อต้อยก็จะไปเอ็กซเรย์ที่ปอดนะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอเองเนี่ยก็เพื่อความมั่นใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่คุณหมอได้ให้รับพลาสมาในการรักษาก็ทำให้อาการดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้เองน้องอีฟเองก็บอกว่าอยากจะเชิญชวนนะคะให้ ท่านที่มีคุณสมบัติเนี่ยนะคะบริจาคพลาสมาแล้วก็โลหิตที่สภากาชาดไทยเพราะว่ากำลังขาดแคลนอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะ
การบริจาคพลาสมาเนี่ยจะสามารถทำได้เมื่อคุณเคยเป็นโควิดและหายแล้วนะคะ หลังจากที่หายแล้วหนึ่งเดือน คุณจะสามารถไปบริจาคพลาสมาได้ที่สภากาชาดไทยนะคะ ตอนนี้ทั้งเลือดแล้วก็พลาสมาเนี่ยขาดมากนะคะ อีฟอยากให้หลายๆคนที่เคยเป็นหรือว่า ที่กำลังเป็นอยู่ เราก็รู้ว่าเราหายแน่ๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยอยากให้ไปบริจาคพลาสมา อีฟก็จะไปนะคะ
ซึ่งการที่เราจะบริจาคพลาสมานะคะเราต้องมีคุณสมบัติด้วยนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะคะแล้วก็สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยตามที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะส่วนการบริจาคโลหิตตอนนี้ก็ขาดแคลนอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะไป บริจาคได้แต่ว่าต้องดูแล้วก็ติด โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กังวลกันในเรื่องของการแพร่เชื้อระบาดโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แต่ว่าเลือดเองเราก็ต้องใช้กันทุกวัน
ค่ะ ผู้ป่วยก็ยังมีอยู่
มีอยู่นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ
ค่ะ